สวัสดีครับพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ อันนี้บัดนี้สิมาเบิ่งป่ายางหมอลำโยเด้ จากที่โดนเติบแล้วบ่ได้มาเบิ่ง เบิ่งรถพุ้นนะครับ แปนดีปานยังประเภทหญ้าพุ้น พูดอ่ะ มื้อนี้เอาออกแปดถัง เดี๋ยวนี้นี่ ยางถือว่าได้ราคาดีแล้วนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งไก่พุ้นรถเพิ่นเลี้ยงไว้พุ้น เอ้ย ธรรมดา เอา บัดนี้เฮาสิพามาเบิ่งหมอลำโยกรีดยางบัดนี้ อีกหน้าที่หนึ่งว่าได้ไว้ หลังจากที่บ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวโดน เบิ่งไก่เล่ารถพุ้นน่ะ เฮ้ย กุ๊ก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  แง่ ตอบรับอยู่เด้ เดี๋ยวเพิ่นไปเอามีดอยู่ อ่ะ ให้เพิ่นเลือกเอาต้น เดี๋ยวมื้อนี้สิพารีวิวการกรีดยาง ช่วงนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกมหาศาล เบิ่งน้ำรถพี่น้องครับ จนเต็มสาพุ้น เบิ่งน้ำรถ จนเต็มสานะพุ้นน่ะ ตกคืนเดียวนะเมื่อคืนนี่ คิดว่ามื้อแลงนี่ก็บ่แน่นะ มื้อแลงพุ้นน่ะ เต็มสา ไก่ก็เยอะ เอาสิพามาเบิ่งเล่ากรีดยาง ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ เบิ่งไก่รถพุ้น ฮะ เอาต้นไหน
ต้นนี้
เดี๋ยวเบิ่งนะ
เดี๋ยวสองต้นเนาะ
เอาสองต้น สองต้น เบิ่ง
ถ่ายทางนั้น
เบิ่งนะ เอาหวัดดีได้ไหมห้วย หวัดดี
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิกรีดยางให้ ทิดแน่เบิ่ง
บาดนี้กรีดยางเขากรีดตั้งกลางคืน อันนี้กรีดกลางเว็นเลยนี่
ครับ
เอา มันสิไหลลิดๆ คือจังเพิ่นว่าบ่ เอาน่ะ เออ ฮะ ลองเบิ่งดูนี่ บ่เป็นแต่หมอลำซื่อๆ เด้อนี่ เป็นฮอดพนักงานกรีดยาง โอ้ <laughs> มึงคักบ่ เป็นไดพุ้นน่ะ เบิ่งยาง น้ำยางรถพุ้นน่ะ โอ้โห เอาอีกจักต้นบ่เนี่ย
ไปต้น ไปต้นนั้น
ไป โอ้ สมคำล่ำลืออีหลีอะ เออ ว่าไหลลิดๆๆ ได้อีหลีอะ
ต้นนี้เก่งกว่านี้อีก
ต้นใด
แถวป่ายางเพิ่นนะ เมื่อเช้าเนี่ยเอาออกอันแปดถังไง
โอ้ เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ราคายาง
ราคา 36 60
อ๋อ 36 60 แต่ว่าบางหม่องเขาเจ้า 39 ก็มีเด้
ว่า เออ แล้วแต่หม่อง
เอาสิพาเบิ่งต้นแรกแล้วสิพาเบิ่งต้นที่สอง เรามั่นใจว่า แต่ละต้นเรานี่บ่มีปัญหาในเรื่องของยางว่าได้ไป
ต้องกรีดสองพัก
โอ้ อย่าเห่า อย่าเห่า โอ้ โอ้ ต้นนี้ไงอะ
กรีดสองพักเด้อ
เบิ่ง
พักเดียวบ่ได้ มันล้น
โอ้ ต้องกรีดสองพักพะนะ โอ้ โอ้ เบิ่งยาง เอาออก เอาออก เออ โอ้ย
เดี๋ยวยังกรีดบ่สุดเถอะ เดี๋ยว
เอ้า นี่วิธีกรีดยางของหมอลำโยเด้นี่ พุ้นน่ะ ยางนี่เพิ่นบ่ได้เอาใส่เด้ ยางนี่ 100 เปอร์เซ็นต์เด้
วันนี้ 100 เปอร์เซ็นต์เลยนะ
ปาดโธ่ ยางนี่บ่ได้ยัดใส่เด้อนี่เด้อ ผู้ใดรับ
บ่ได้ยัดใส่
ผู้ใดรับซื้อ
บ่มีหยัง
ผู้ใดรับซื้อจากหมอลำโยนี่บ่มียัดใส่
โอเคครับ โอเคครับ
ยาง ปาดโธ่ ปาด คือโพดคือโพด
ไปนะ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ นี่หมอลำโย เดี๋ยวเฮาสิพาย่างไปเบิ่งสวนยางเรา พุ้นน่ะ นะ พุ้นน่ะ โอ้ นี่ อีกหน้าที่หนึ่งได้นี่ หลังจากไปร้องไปลำมาแล้วว่าเดี๋ยวไป
ลำมาก็กรีดยาง
กรีดยางแน่ เฮ็ดพลุตะไลแน่ เฮ็ดพลุตะไลขาย ผู้ใดต้องการอยากได้พลุตะไลก็สามารถ
บั้งไฟก็มี
บั้งไฟก็มี ฮอดบุญเดือน 5 เอ้ย เดือน 6 นี่ก็มี
มีฮอดบั้งไฟแสนเด้อ
บาดนี้ เดี๋ยวนี้มีบั้งไฟแสนแล้ว อยู่ค่ายนี่ ผู้ใดต้องการอยากได้พลุตะไลเวลางานพระสงฆ์พระสัตว์
ขึ้นบ้านใหม่ไปบ้านเก่า
ได้เบิด
เบิกไป
เพิ่นก็คิดราคาเป็นพิเศษ ผู้ใดต้องการก็
แก้บนแก้หยังมาหาผมเด้อ
สามารถติดต่อ
ครับ
มาหาทิดเหน่นี่ก็ได้ ในเพจนี่ว่าเอาไว้
ครับผม ครับผม เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย จะเป็นอ่อนซ้อนนะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม เบิ่งรีวิวในการกรีดยางของหมอลำโยแล้ว เอา คลิปหน้ายังสิมาว่ากันใหม่ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม